โอเคนะฮะ วิธีเปิดเซิร์ฟนะฮะ ไปสร้างเซิร์ฟเวอร์ ในครั้งแรกมันจะมีให้ตั้งค่าสร้างอยู่ ตั้งค่าใหม่บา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  แล้วส่วนแรมเนี่ย ขั้นต่ำคือ สี่ ถ้า mod เยอะก็จัดไป หก เลย ยิ่งเยอะยิ่งดี ส่วนตั้งค่าเนี่ย โอ้โห ตั้งค่าโคตรเยอะเลย แล้วเราจะต้องตั้งอะไรมั่ง ที่สำคัญก็แถบผู้เล่น Max Player กี่คน เซิร์ฟเปิด Auto Create Display Username เมื่อเล็ง Show Username เมื่อเล็งหัว ต้องนอนไหม ไม่สิ อนุญาตให้นอนไหม ต้องนอนไหม ติ๊กเอา เหมาะมากสำหรับใช้เวลา skip เวลา เวลาเหนื่อย skip ได้ Allow trade ไหม อนุญาตให้ trade ไหม Player เกิดได้ไหม เมื่อตาย Player เดินชนกันได้ไหม สิ่งของ respawn ไหม กลุ่มสร้าง faction เวลาสร้าง faction สร้างกลุ่มอะ faction อะสิ่งของ admin claim safe house ได้ไหม player claim safe house ได้ไหม safe house คือเราจะเกิดที่ safe house ได้อะส่วนที่สำคัญจริงคือตรงนี้ ตรงนี้สำคัญมาก เพราะมัน immersive ควรปรับจำนวนชั่วโมง zombie เกิดใหม่เป็นศูนย์ ปรับเป็นศูนย์ก็จะไม่มี zombie เกิดเลย เมื่อไม่มี zombie เกิดชีวิตก็จะมีความสุขขึ้นเยอะ zombie มันควรจะตายอ่ะ ไม่ใช่เกิดใหม่เรื่อยๆอ่ะ ปรับศูนย์นะดี เสร็จแล้วก็กดบันทึก ตูมตูมแล้วก็สตาร์ท เวลาสตาร์ทเนี่ย ถ้าเกิดสตาร์ทไม่ได้ เกิดจากที่เครื่องเราแรมน้อยเกินไป ก็ลองปิดโคม ปิดอะไรที่เปิดไว้ให้น้อยลง ให้มันสตาร์ทได้ก่อน พอได้แล้วเนี่ย ให้กด ESC เปิดหน้าเมนูอะ pause เชิญเพื่อน หาตัวกรองชื่อเพื่อน พิมพ์ไป บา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  แล้วก็กดเชิญเพื่อนเป็นอนุญาตสีเขียว แค่นี้เพื่อนก็จอยได้แหละ easy